สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ป๊าดลูกสาวข่อยมาแล้ว ป๊าด
ใส่รองเท้าไหม
อย่าเพิ่ง สวัสดีครับคลิปที่สอง
ปาดโปดปีด เมื่อไรจะงานดอกเดี๋ยวไปตัด เออ ปาด
โทรหาตากล้องก่อน
ผลแม่ดวงกับยางมาแล้วผลนะ ปาด เทิงเวทีได้ไอ้แก้มมันอยู่เทิงเวทีได้ ปาด
ถือก่อนถือเอาก่อน
เอ้า
ตอนนี้กำลังเซ็กโอ้เซ็ก เธอ กำลังเซ็ก
ย่างว่าทัน ขาเหียน
เช็ค sound
ซาวเซ็กเซ็กซาว <laughs> โอ้ยเบื่อเบื่อคนไทยเนี่ย
หนูอยู่ไทยมันเป็นจำนวนมาก
งั้นที่มันถือเอาอันของมาให้น่ะ
เทิงห่านมาได้ลูกเพราะว่าแก้มมันอยู่บนเวทีแล้ว นะ
หนูหนูไม่ขึ้นนะ
อ๋อหนูไม่ได้ขึ้นเหรอ
ไป รออยู่ตรงนี้ก่อน
ใส่รองเท้า
ซันใส่ละกระเป๋าน้ำอ้าย
ใส่รองเท้าถ่ายรูป
ใส่รองเท้าใส่รองเท้าลูกใส่รองเท้าเลย
ใส่รองเท้าเอาลูก
ก่อนจะถ่ายช่วยอันนี้ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวแม่ดวงมาแล้วนะ
เก่งเก่ง ถุงอะไรอ่ะ ลงผิวยังหา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เดี๋ยวข้าวไทยด้วยไอ้
อาถือนี่ก่อน ไปตรงนู้นไปแจ้งแจ้ง
โอ้พี่นกเกอร์วันนี้ฉ่ำมากเลย วันนี้พี่นกเกอร์ฉ่ำมากเลย
ไม่หนูยังไม่ค่อยตัด แก้ว่าขึ้นไปเช็ค
เช็คซาว
แกมีเทิงห้าน
มันบ่มีอุปกรณ์เปลี่ยน พี่บอกอย่าง
มันหมดแล้วพี่
เก่งไหมอ่ะ
มันมันเหลือ
ป้าลูกผู้ใดมางามมันแท้งามคือแม่มันแท้
แม่ได้เนาะแม่คุณเนาะ
กดไม่ออกต้องเอาก่อน
ไปไหนลูกสาวป้าดบ่เนี่ยไปไหน
เห็นแต่รถไก่ปิดหลอด คือสิเปล่าคัก
โอ้ยสี่คูณร้อยเพิ่น
อันนี้เหรอ
จำได้อีเป็นบอล
นี่เปลี่ยนหัวเปลี่ยนหัวนี่ เปลี่ยนหัวเอา
กดก็ได้ มาล่ะมาโอ้มาใหญ่สิซอยมาล่ะ
นี่ เอาหัวนี่ไปใส่
พี่ช่วยหน่อย
บ่แม่นอาปากเนี่ย
อันว่าสิให้เด็กน้อยซ้ำที่ไหน
ไปดวนถ่ายให้หน่อยค่ะ
ไปดวงช่วยหน่อยไปดวงเอาไปจับนั่นน่ะ
นั่นเห็นบ่เจ้าได้ซอยบ่บัดนี้
โอ้ยพี่น้องผู้ถือของ
มันตั้ง
นั่นเห็นบ่แม่ดวงแม่ดวงบัดนี้ถุงไปนี่นะเอาถุงใหญ่มา
<laughs>
สวยวันนี้มาในลุคเขียวเหนียวซับ พี่อะ ไม่ได้เอาฮีเตอร์อะไรมาสลับ
ไม่ได้เอามา
มันมันเห็นลงลงให้ตะเนียนค่ะ
จนวินาทีสุดท้าย
อันนี้สร้างครับ อันนี้ภาระ
สวยไม่ผ่าน
อันนี้ภาระ อันนี้ผู้ถือสัมภาระ
มาทางนี้เนี่ยได้อลูกสัน
บ่แม่นลิขสิทธิ์บ่พี่น้อง ผู้ใดน่ะใส่เสื้อฮักแพงน่ะผู้ใด โอ้ยกะที่แม่ที่เก่าเฮาแหละ โอ้พี่น้องอ้าวพี่น้องอ้า นี่พี่น้องเอาซาวเซ็กพี่น้อง ครับพี่น้องฮะ ครับพี่น้องครับนี่ครับพี่น้อง ผมพยายามบอกกบนะพี่น้องเด้อ ยุดยุดไทยๆยุดยุดไทยๆ คุณลูกหันหน้าใส่ไฟพุ่น
ค่ะมาดิค่ะ โอ้เห็น
แม่ตูนหัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยงามเลยจำได้แล้วบาดนี้ลูกสาวคอย
ใครนี่
จบนี้ก็จะเป็นละครก็จะเป็นแคนนะครับ
ใครนี่
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นชีวิตหมอลำเอา บอกเขาจะมาอะไรมันบริ
ส่วน
มาทางนี้
พี่ละ พี่ครับพี่ครับ
แม่ต้องถ่าย
เออได้ครับได้เนี่ย
อ๋อสวยแล้วนี่
สะอ่อนโอ้ย
มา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 
เอามาถ่ายให้มาถ่ายให้ แม่แม่มองกล้องครับแม่ฝนครับ
ถ่ายกับลูกสาวหน่อย
สวยหนึ่ง
แม่ก็สวยลูกก็สวย
แม่มองกล้องนี้นะครับอาจารย์แจ็คมองกล้องนี้ครับครับ สวยงามครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ใหม่ส่งในกลุ่มครับอุ้ยสวยเนาะ สวยมาก
ครับกล้องนะกล้องสวย
จำแม่แม่ได้ไหมลูก
ชอบดูถ่ายกลับ
สะอ่อน
ว่าได้ว่าได้ไปเรียนเนี่ย
น้ำหนัก
เอาครับเชิญตากล้องเลยครับเอาตามสบายเลยครับ
ต่อยไทยเห็นยังครับลูกสาว มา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 
โอ้ยเอาผู้ใดโหลดได้กันเอาเด้อเอาเด้อ
ลูกศิษย์รุ่นแรกของเรา
ซื้อรุ่นแรก
สวยสวยใช่เลยค่ะ
อันนี้แม่อะไร
เดินผ่านออกไปแล้ว
อันนี้แม่อะไร
เป็นแม่ครูค่ะที่สอนอะไรนะคะ
เราอะ รอแม่อะไร
แม่เก่ง
เอาคือสวยแต่ผู้ใดพี่นุกเกอร์คือจัดช่ำเนี่ยโอ้ช่ำมาลีสู โคตรโพงโมงแต่เอาพี่น้องครับขอไปก่อนเด้อคลิปนี้ฝากไว้สักทีพี่น้องขอไปก่อนเด้อ ไปลงก่อน เอาครับพี่น้องครับอย่าลืมให้กำลังใจกันพี่น้องมือ อันนี้ก็มีแต่เพลงลิขสิทธิ์พี่น้องเอ้ย นี่ฝากไว้สักทีพี่น้องแฟนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ